สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวแอดจะสรุปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่ 22 นะคะ 899 นะคะ กับนอยเฉพาะกิจนะคะ 270 72 นะคะ ปกติ 188 42 692 66 นะคะ 6 มาแบบเด้งเด้งนะคะ ดูแล้วนะคะ เข้ารอบเฉพาะกิจนะคะ 15 นะคะ แอดมี 51 นะคะ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะพี่น้องนี่นะคะ เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ สำหรับท่านใดที่พา 5 ไปวิ่งไปรูดรอบพิเศษและปกตินะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เน้นรอบวันนี้ไม่เข้านะคะ เข้าแต่0นะคะ0เข้าวิ่งรูดนะคะ เข้า70นะคะ สำหรับรอบอื่นนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้สงสัยฮานอยเราสูตรเม็ดเดียวนะคะ พักผ่อนนะคะพี่น้อง ไปรุ้นต่อนะคะ สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจมาทั้งคู่นะคะ ทั้ง0ทั้ง7นะคะ พี่น้อง 15ก็มาเนาะ15นะคะ ตัวกันนะคะ 72ก็มานะคะ 70นี่ตรงๆเลยนะคะ ไปรุ้นๆกันต่อนะคะ วันที่22นะคะ22 ตุลาคม 2564 กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียว เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูด ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ ให้กับแอดนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ พี่น้องจ๋าที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ สำหรับวันที่ 22 นะคะ เด่น 7 นะคะ เด่น 7 เด่น 4 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 70 นะคะ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะคะ ถ้าไม่ชอบ 7 นะคะ สามารถเอา 4 ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่า ตัวเด่นก็คือ 7 นะคะ ตัวรองก็คือตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าแอดไม่ได้เขียนให้เป็น 41 ถึง 49 นะคะ ไม่ได้เขียนแบบนั้นเนาะ ก็เอาเป็นตัวกันไปนะคะ แอดคิดว่าน่าจะมาทั้งคู่เนาะ พรุ่งนี้เนาะ ก็ไปกลับนะคะ เลือกตัวไหนได้แล้วก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ตัวที่แอดชอบ เขาเน้นรอบก่อนเนาะ เน้นรอบนะคะ ของเมื่อวานยังมารอบเฉพาะกิจนะคะ วันที่ 22 ก็ คิดว่าน่าจะมาตั้งแต่แรกๆเหมือนกันเนาะ เอา เน้นรอบนะคะ พิเศษนะคะ ปกติ ตามตั้งแต่รอบแรกถ้าเจอก็หยุดนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่ชอบนะคะ 7667 นะคะ 7447 7227 นะคะ มาแล้วก็มาอีกได้เนาะ 73 37 77 นะคะ 70 ก็งามเนาะ ชอบ 6 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับตัวชอบวันที่ 22 นะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ จดไว้แคปไว้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ